หวัดดีวัยรุ่น วีออสปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ให้ฟรี เอาไปเลย
เอาไปเลย
นะ สำหรับลูกค้าที่หาเช้ากินค่ำสำหรับลูกค้าที่นะมีพ่อมีแม่ต้องดูแลนะพาลูกพาเต้าพาพ่อพาแม่ที่ติดเตียงไปหาหมอ อยากได้รถไปใช้งานนะเอาไปให้ฟรี ดูครับ
ถึงถึงขั้นต้องติดเตียงเท่านั้นเลยบ่
บาบางที่ชีวิตคนจนเฮา
อ๋อ
บางที่นะแค่หากินเลี้ยงครอบครัวก็ลำบากพอแห้งแล้ว
ครับผม
ยังมาต้องมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วยอยู่
อืม
นะขันคนที่บ่ลำบากอหลีถึงคนที่บ่เคยผ่านจุดที่จนที่สุดมานะ
อืม
บ่จะบ่เคยเข้าใจจุดนี้ครับอ้ายเคยผ่านมาเบิดแล้วครับพี่น้องนะถึงเข้าใจมองนี่ว่าอ่าอยากได้รถที่แบบถึกๆผ่อนเบาๆที่ให้พาพ่อพาแม่พาตาพายายไปหาหมอได้ แล้วที่สำคัญอยากจะมีช่วงชีวิตที่มีความสุขอ่าอยากจะมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์อยากจะพาหลานไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปนั่นบางนีป๋าพาไปกินข้าวแซ่บๆนะก็บ่มีรถมีล่าให้เขาเนื่องจากว่ามันแพงๆมื้อนี้เอาคันนี้ไปครับให้ฟรีเอาไปผ่อนเดือนละสี่พัน
อ๋อ เจ้าคือดีแฮงแท้อ้าย
วีออสชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ผ่อนเดือนละ สี่พัน เงินเดือน เจ็ดพัน ก็ผ่อนไหวพอไปไหวนะซอยคนที่แบบว่าอ่าอยากได้รถไปทำมาหากินอยากได้รถไปใส่อ่าใส่งานอีหลีอยากได้รถที่ไปเฮ็ดงานนะอ่าเฮ็ดงานบางที่ก็ไกลเด้อไอ้เสมนะส่วนที่ขับรถไปส่วนที่ขับรถกลับเป็นผู้ยาผู้ยิ่งก็อันตรายนะขับมอเตอร์ไซค์นะขากลับบ้านดึกๆเดินๆก็ย่านเขาถีบมอเตอร์ไซค์เขาปลาอันตรายอันตรายครับเอาคันนี้ไปครับ
ยังมีอยู่บ่ถีบซุ่มถีบมอเตอร์ไซค์นี่
หนีดิ
โอ้ตะย้านแฮงเว้ย
<laughs> ฝนตกด้วยถนนลุ่งถนนลื่นขับมอเตอร์ไซค์ก็อันตรายนะเอาเบิ้งครับรถบ่เคยติดแก๊สซ้ำมาดูสวยๆของสวยๆงามๆพร้อมกับสุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้ฟรีเอาไปผ่อนอย่างเดียวผ่อนเดือนละสี่พันตลอดสัญญา
เออ อ่าเบาะหนังรอบคัน
เบาะหนังรอบคันเอาหน้ากับหลังพอนะมั้ง <laughs>
<laughs> พอหน่อย
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนไม่ต้องเสียสักบาทเอาไปดูแลครอบครัว
อืม
เอาไปใช้งานพาพ่อพาแม่ไปหาหมอนะพาลูกพาเต้าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะเอาที่เรามีกำลังไหวอย่าเกินกำลังบ่ต้องหรูหราสวยงามเครื่องเดิมๆจ้ะจบศูนย์บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว